เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาภาษาไทย เรื่องคำควบแท้ ชั้นประถมศึกษาปีที่2สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องเกี่ยวกับคำควบกล้ำกันก่อน คำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ผสมสระเดียวกัน มี2ประเภทคำควบกล้ำมีด้วยกัน2ประเภทนะคะ คือ 1. คำควบกล้ำแท้ 2. คำควบกล้ำไม่แท้ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้กัน คำควบกล้ำไม่แท้คืออะไร คือคำที่มีพยัญชนะต้นตัวที่2เป็นรอเรือ ซึ่งมีวิธีการออกเสียง2แบบด้วยกันนะคะ แบบที่1ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียว กับแบบที่2ททหารรอเรือมาด้วยกันนะคะ แต่ออกเสียงเป็นซอโซ่ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะนักเรียนคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ แบบแรกเลยคือออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างนะคะ คำแรกก็คือคำว่าสระน้ำ นักเรียนเห็นไหมคะ สอเสือรอเรือ ที่ครูฝนทำเป็นสีแดงเห็นไหมคะ แต่เราออกเสียงแค่สระเท่านั้น เห็นไหมคะ สระน้ำคำต่อมา โศกเศร้า เห็นไหมคะนักเรียน ครูฝนจะทำตัวสีแดงที่สอศาลากับรอเรือนะคะต่อมาคำว่าสร้อยทองแบบที่2นะคะ ก็คือทอทหารรอเรือมาด้วยกันแต่ออกเสียงเป็นซอโซ่ อย่างเช่นคำว่าโทมอินทรี ทราย ต้นไทร